สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูนะครับเอ่อ สำหรับตัวนี้นะครับเป็น Marshall นะครับ Stanmall นะครับ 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 อาการ ที่ลูกค้าแจ้งมาก็คือ เปิดไม่ติดนะครับ จะเรียกว่าชาร์จไม่เข้าก็ไม่ได้เพราะตัวนี้ไม่มีแบตเตอรี่นะครับ ก็คือเสียบปลั๊กแล้วก็ชาร์จเอ่อเปิดไม่ได้ เปิดไม่ติดนะครับ ส่วนสาเหตุก็เดี๋ยวเราก็ต้องมาหากันว่าเพราะว่าอะไรนะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็ test ไฟก่อนนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวดูที่ปลั๊กนะครับ เดี๋ยวนะ โอเคนะครับร้อยสิบนะครับ ร้อยสิบโวลต์นะครับ โอเค อ้าวแล้วทำไมร้อยสิบล่ะใช่ครับใช่เพราะว่าปกติเวลาช่างโต้งเวลา test หลังๆนะครับก็ จะเปลี่ยนมาเป็นเวลา test ก็จะใช้ร้อยสิบนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเครื่องใช้ไฟฟ้าเรา จะประเภทลำโพงพวกนี้หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่แบบที่ขายอยู่ทั่วโลกอะไรเงี้ย เขาก็จะรองรับร้อยสิบแล้วก็สองร้อยยี่สิบนะครับ นะครับ แต่ว่าเรื่องของเรา test ที่ร้อยสิบก็คือมันก็จะปลอดภัยนะครับเพราะว่า ถ้าเราโดนดูดหรืออะไรเงี้ยอันตรายก็ก็จะไม่ไม่ไม่ถึงแก่ชีวิตนะครับก็ทางตรงก็กลัวอยู่นะครับก็หลังๆก็คือเปลี่ยนมาใช้ร้อยสิบหมดแล้วเวลา test นะครับ นะครับ โอเค นะครับเสียบปลั๊กแล้วนะครับไฟร้อยสิบนะครับ ไม่ติดนะครับ เบื้องต้นนะครับก็คือ เราก็ทราบเท่าที่ลูกค้าแจ้งมานะครับก็คือเปิดไม่ติดนะครับ แต่ตัวนี้สวยจริงนะครับตัวนี้สวยเลยนะครับตัวนี้ Stanmall นะครับหนังสวยมากนะครับ หนังสวยมาก นะครับ โอเคเปิดไม่ติดเดี๋ยวเรามาลอง แกะแล้วก็เราลอง test กันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ แกะนะครับก็เพื่อนจะจะซ่อมหรืออะไรนะครับแกะก็แกะน็อตเนี่ยอันนี้ขออนุญาตใช้ไขควงนะครับไขควงไฟฟ้าเนาะ ไวดีนะครับเอ่อเวลาแกะอะไรเงี้ยครับ ใส่ใส่ใส่กระป๋องอะไรก็ได้นะครับมีตัวนี้มีแหวนด้วยนะ มีแหวนด้วยนะครับเก็บดีทั้งต้นก็จะเก็บให้อย่างดีเลยนะครับเพราะว่า กลัวหายเหมือนกันถ้าหายไปแล้วก็หายากอยู่นะครับ โอเคเก็บไว้เป็นของใครของมันนะครับ นะครับ โอเค น็อตมีกี่ตัวเนี่ยแปดตัวนะครับ ฝั่งนี้ไม่ต้องแกะก็ได้นะฮะ เราแค่เอาจะเอา เราแค่จะดูวงจรนะฮะ เรา เคยปิ๊กปิ๊กพลาสติกก็น่าจะพอไหวนะฮะ เพราะว่าจะได้ไม่โดนหนังนะฮะ ออกหมดแล้วนะครับ ก็คือถ้าใช้ปิ๊กพลาสติกก็ดี ถ้าออกได้ก็ดีอย่างคือแบบ จะได้ไม่มีปัญหาเวลา มันจะไปข่วนกับหนังนะฮะ โอเค นะครับ ปิดพลาสติกออก อยู่นะครับ โอเค นี่ stanmall เบื้องต้น เมนบอร์ดใสมากนะครับ ไม่ฟังเสียงนะครับ ช่างโต้งขออนุญาตเปิด แล้วก็ตอนนี้คือเราจิ้มได้ละ <laughs> เพราะว่าเราเป็นไฟร้อยสิบนะครับ เราก็ ปลอดภัยระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจิ้มเลยนะครับ เดี๋ยวผมวัดเลย ถามว่าปลอดภัยไหมก็ไม่ปลอดภัยแล้วครับ ก็เสียวอยู่นะครับ เหมือนเดิมนะฮะ โอเค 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 เห็นไหมนะ โอเค เปิดละ มิเตอร์ มิเตอร์นี่วางนี้ได้เนาะ มิเตอร์พลาสติกนะครับ ไม่มีไม่ไม่ไม่ทำให้เป็นรอยนะครับ โอเค input เอ ซี input นะครับ ไปมานะครับ ร้อยสิบนะครับ โอเคนะครับ เราข้ามมาเป็น output ตรงแถว แถวที่จะไปเลี้ยงวงจร วงจรหลักเลยนะครับ ที่ช่างโต้งจิ้มนี่คือจะเป็นเอ่อ กระแสตรงแล้วนะครับ ก็คือ จากตัว power supply นะครับ จะออกไปหา จะไปเลี้ยงอุปกรณ์ละนะครับ จะต้องผ่าน R นะครับ โอเคนะครับ ไฟไม่มานะครับ ไฟไม่จ่ายทั้งหมดเลยนะครับ ไฟ V main ไม่จ่ายนะครับ output นะครับ จาก power supply นะครับ ไม่มีออกนะครับ เดี๋ยวช่างโต้งลองไล่จิ้มสุ่มๆดูนะครับ ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีสักจุดเลยนะครับ แสดงว่า นะครับ output ไม่จ่ายนะครับ ก็คือก็น่าจะ เอ่อในส่วนของ บอร์ด power supply นะครับ คือเป็นบางรุ่นเนี่ยครับ บางรุ่นเขาก็จะมีเมนบอร์ดแบบ คือมีเมนบอร์ดแบบร่วมกันนะครับ อย่างเงี้ยครับ มีเมนบอร์ดร่วมกันก็คือ ก็คือ ก็คือฝั่งนี้ก็คือเป็นเป็นบอร์ดเมนเป็นเป็นเมนบอร์ดทั้งหมดนะครับ เป็นบอร์ดหลักนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เป็น power supply นะที่เห็นจะมีหม้อแปลงมี เอ่อ ที อาร์ นะครับนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น ชุดจ่ายไฟทั้งหมดนะครับนะตอนนี้ช่างโต้งลองวัดไฟดูที่ output นะครับ ไฟไม่จ่ายนะครับ แต่มีไฟ input นะครับ แต่ output จาก power supply ไม่ออก แสดงว่าตอนนี้คือเสียในส่วนของ power supply นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลองซ่อมดูนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราลอง จัดการเจ้า ที อาร์ นะครับ นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็ลองมาลุ้นดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า output ออกไหมนะครับ นะครับ เช็ค output นี่เดี๋ยวนะครับ เราขอแค่สาย เอ ซี นะครับ แล้วก็ เอ ซี input นะครับ พอนะครับ นะครับ อันนี้ยังไม่ต้องต่อนะครับ เดี๋ยวพอถ้าไฟออกก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากันต่อ โอเค โอเค เหมือนเดิมนะครับ ผมก็ ร้อยสิบเหมือนเดิมนะฮะ โอเค โอเคนะครับร้อยสิบนะครับ แล้วก็ เราเจาะเลยนะครับเจาะที่ เจาะที่เอาเอาพุตเลยนะครับ เอาพุต โอเคมานะครับนี่ไงที่ผมบอกนะครับ นี่ครับ V main นะครับมาแล้วนะครับ นะครับ สามสิบเอ็ดนะครับ สามสิบเอ็ดจุดสอง สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งนะครับ มานะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็ลองประกอบดูแล้วตอนนี้หลังจากที่เราแก้ไข เจ้า ที อาร์ นะครับตอนนี้คือมี output โผล่มาแล้วนะครับ สามสิบเอ็ดโวลต์นะครับ นะครับมีสิบสองโวลต์นะครับมีสามสิบเอ็ดโวลต์นะครับ นะครับโอเค นะครับตอนนี้ไฟ ที่เราต้องการนะครับมาแล้วนะครับ มีสามสิบเอ็ดมีสิบสองนะครับ ดูตรงคอยหน่อย โอเค นะครับมีไฟเลี้ยงบลูทูธแล้วนะครับสามโวลต์นะครับโอ้ครบแล้วนะก็ค่อนข้างครบแล้วนะครับ เงื่อนไขก็คือมีไฟเลี้ยงระบบบลูทูธนะครับสามโวลต์นะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยงแอมนะครับสิบสองโวลต์นะครับแล้วก็ V main นะครับสามสิบเอ็ดโวลต์นะครับ น่าจะครบแล้วนะครับเดี๋ยวต้องลอง ลองเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวถอดปลั๊กก่อน โอเคถอดปลั๊กแล้วก็ลองประกอบกันดูนะครับ ตอนนี้เบื้องต้นว่าเบื้องต้นว่าน่าจะครบแล้วแหละเพราะว่า เอ่อ ไฟครบทุกจุดแล้วว่ามีไฟเลี้ยงบลูทูธนะครับตอนนี้ยังไงก็บลูทูธทำงานละ แล้วก็มีไฟเลี้ยงแอมแล้วสิบสอง น่าจะใช่นะครับน่าจะเป็น output แอมนะครับช่างโต้งเดานะ แล้วก็มี สามสิบเอ็ดนะครับเป็น V main ละ ก็จะครบแล้วนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตไขน็อตบางส่วน ตัวนี้ก็คืออาการที่ ที่ลูกค้าแจ้งก็น่าคืออาการที่เปิดไม่ติดนะครับ ไม่น่าจะไม่มีสาเหตุน่าจะไม่ทราบสาเหตุแบบอยู่ดีก็ไปเองเสียเอง น่าจะเป็นเพราะว่าใช้มาระยะหนึ่งนะฮะ ใช้มาอายุการใช้งานมาสักระยะหนึ่งละนานแล้วแหละ นะฮะ เคยมีนะครับ เคยมีคนแบบถามเฮ้ยช่างโต้งทำไมไม่ใส่ถุงมือล่ะ อะไรอย่างนี้นะครับ เวลาซ่อมอะไรเงี้ย อืม เดี๋ยวลายมือก็ไปเปื้อนหรอกอะไรเงี้ย อืม จริงๆแล้วมันก็จริงของเขาบอกนะครับ แต่ว่าเราไม่ถนัดจริงๆนะฮะ เราก็ชินกับแบบนี้นะครับ ถ้าใส่ถุงมือมันอาจจะมีข้อผิดพลาดได้ เพราะว่าเราไม่เคยชินไงฮะ นะฮะ ส่วนมากก็ช่างที่ซ่อมกันส่วนมากก็จะไม่ค่อยใส่ถุงมือกันนะฮะ นอกจากจะแบบโชว์นะครับ show off แบบว่าเหมือนแบบใส่ถุงมือแล้วก็ถ่ายวิดีโอโชว์อะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยคือใส่ถุงมือนะครับ แต่ทำจริงๆก็ไม่ค่อยใส่นะครับ ก็จะดิบๆเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ ช่างโต้งก็แบบเถื่อนๆหน่อยนะครับ นะครับ อินดี้อินดี้หน่อยนะครับ ก็ไม่ค่อยจะเหมือนใคร แล้วก็มือไปเลยนะครับ เพราะมือก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ นะครับ มือก็สะอาดอยู่นะ เล็บเล็บก็ตัดแล้วนะฮะ ไม่ได้สกปรกนะฮะ นะครับ โอเค อันนี้ถอดปลั๊กแล้วนะครับ ใส่น็อตตรงนี้แล้ว ใส่น็อตแล้ว ใส่น็อตเมนบอร์ดแล้วอ่ะใส่น็อตปลั๊ก ไอ ซี ซะมั่งนะฮะมันต้องจะพยายามแบบวางเบาๆนะ ไม่ให้โดนหนังนะครับ พยายามจะไม่ให้โดนหนังเสียนะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะ <laughs> อาจจะวางนิดนึงนะครับ แต่ก็จะพยายามแบบเบาๆนะ เพราะเข้าใจนะครับ เพราะว่าสวยสวยอยู่ แบบนี่คือ Stanmore นะครับ แบบว่าแต่คือสภาพแบบสวยกิฟเลยนะครับ ทั้งต้องเห็นแล้วว้าวเลยนะฮะ แสดงว่าเก็บอย่างดีนะฮะ ตัวนี้นะฮะ อาจจะเป็นลูกรักของของลูกค้าเลยก็ได้นะครับ ผมก็จะดูแลให้อย่างดีนะครับ ผมก็จะแบบพยายามจะไม่ให้เป็นรอยนะ จะไม่แบบไม่ให้เป็นรอยนะครับ ที่ที่ที่ทางนี้ผมก็ปูเป็นผ้านะครับ ผ้ารองนะครับ ไม่มีเศษอะไรนะ ก็จะพยายามดูแลก็เข้าใจนะครับ เพราะว่าผมก็เป็นคนที่ชอบฟังเพลงแล้วผมก็ชอบลำโพงเหมือนกัน ผมก็เห็นแล้วผมก็แบบว้าวนะครับ เราก็ชอบเหมือนกันนะฮะ เราก็จะพยายามดูแลให้เต็มที่นะครับ จะไม่ทำให้เป็นรอยนะจะค่อยๆประกอบนะครับ ตัวนี้เป็น Stanmore นะครับ Stanmore นะครับ เป็นนี่นะครับบอร์ดเมนบอร์ดเขานะครับเมนบอร์ด Stanmore จะมีสองส่วนนะครับ ก็คือส่วนที่เป็นบอร์ด control อยู่ด้านในนะครับนะครับ แล้วก็เมนบอร์ดหลักนะครับ ถ้าเป็นบางรุ่นเห็น Stanmore ทู ไม่ใช่ดิเอ่อ Acton Acton ก็จะมีบอร์ด มีบอร์ดสองสองบอร์ดนะครับ มีบอร์ดเอ่อบอร์ดเมนบอร์ดหลัก แล้วเมนบอร์ด power เมนบอร์ด power supply switching นะครับ แล้วก็เมนบอร์ด control นะครับนี่นะครับที่ใส่ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ไม่ลืมนะ ไฟ เอ ยู เอ็กซ์ นี้ก็คือ input นะครับ ไฟ เออ ไม่ใช่ไฟ ไม่ใช่ไฟ input อ่า สัญญาณ input นะครับ กรณีถ้าเราเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ อันนี้สายแพร control ชุดจากแผง control นะครับ ต้อง ฟังนิดนึงนะ ค่อยๆกดนะ เราจะไม่กดลงไปโดยตรงนะ เพราะว่าอาจทำให้เมนบอร์ดมันโก่งได้นะครับ เราจะต้องแบบใช้มือลองนิดนึงนะ แล้วก็ ค่อยๆกด ค่อยๆลงทีละข้างนะ โอเคนะครับ จากเมื่อกี้ input ไฟครบนะครับ output มีไฟ สามเอ็ด มี สิบสอง มี สามจุดห้า ครบนะครับ แล้วก็มาลองลุ้นกันว่า จะเกิดไหมนะครับ อืม แต่แปลกนะ รุ่นนี้ช่างโต้งแกะนะครับ ยังไม่เห็น เสาบลูทูธนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ ยังไม่เห็นเสาบลูทูธนะ อาจจะมีเสาบลูทูธในตัวนะครับ อยู่ตรงแผงตรงนี้นะครับ ไม่เห็นนะ หรือ ยังไง ไม่มีนะฮะ โอเค จัดสายนิดนึงนะครับ ขออนุญาตจัดสายนิดนึงนะครับ เพราะว่า เวลาเรามุดเข้าไปเราก็ต้องแบบ ดูนิดนึงไม่ให้ไปค้ำเป็นอะไรนะครับ ไม่ให้ไปบัง port ด้วย ถ้าเราไปบัง port ลมก็ จะทำให้เสียงแบบว่าลมเดินไม่สะดวกนะครับ แล้วก็เสียงจะ เหมือนดังแบบแปลกๆนะครับ ดังขัดๆนะครับ ผมก็จะไม่ให้สายไปบัง port ลมนะครับ โอเค ยังไม่ลืมอะไรนะฮะ ไม่ได้ลืมนะฮะ ใส่น็อตหมดแล้ว ใส่ปลั๊กไฟแล้ว โอเค ประกอบแบบมั่นใจเลยนะครับ ก็คือยังไม่ได้ลองเลยนะฮะ อันนี้คือ คือแบบ คือแบบ คือลุ้นทีเดียวเลยนะครับ เพราะว่า ค่อนข้างมั่นใจนะตัวนี้ เพราะว่าไฟออกครบทุกจุดเลยนะครับ เพราะว่าสาเหตุที่คือเราเจอสาเหตุเสียด้วยเรื่องของเรื่องก็คือเราเจอ ที อาร์ short นะครับ นะครับ แล้วเราก็ พอเราเปลี่ยนปุ๊บ อ่ะไฟเขาก็หายช็อต แล้วก็ แล้วก็เราก็วัดไฟ แล้วก็ตอนนี้ output ก็ออกครบนะครับ ก็น่าจะจบแหละ ถ้าไม่มีปัญหา accident อะไรนะ นะ ตัวนี้สีหนังสวยมากนะฮะ สีหนังสวยมากครับ สีหนังสวยมาก โอเคนะครับ สีหนังสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยว test กันนะครับ ตัวนี้นี่ ตัวนี้ค่อนข้างมั่นใจนะ <laughs> จะว่าคุยไหม ไม่คุยนะครับ พอดีคือแบบว่าเราเจอจุดเสียไง แล้วเราก็เออ แล้วไฟมันก็มาครบแล้วนะครับ อ่า เสียบมีเสียงแป๊ะนะครับ หรือปิดสวิตช์นะครับ อันตรายอยู่ นะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปหยิบ โน้ตบุ๊ก โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นนะนะ เดี๋ยวผมช่างโต้งขออนุญาตขยับกล้องหน่อย เพราะว่าตัวนี้เราไม่ต้องแกะละ เราดูใกล้ๆพอนะครับ นะครับ ดูใกล้ๆพอ นี่นะครับ เอียงเห็นนะครับ ลุ้นนะ นี่ไง เห็นไหมฮะ ไฟบลูทูธมาแล้วนะครับ ไฟบลูทูธกระพริบ อ่า กดยังไงนะรุ่นนี้ เอ่อ ขออนุญาตกด กด search กดอะไรนะซอสก่อน โอเค กดได้นะครับ เราเลือกที่บลูทูธแล้วกัน โอเค โอเค เราลอง search ดูนะครับ มาไหม เดี๋ยวลุ้น ลุ้นตลอด เอามานี่ไงครับ มาแล้วนี่ไงครับ มาแล้ว มาแล้วนะครับ อันนี้ไม่ไม่เป็นรอยนะ เพราะว่ารถช่างโต้งวางนี่คือดู ดูเครื่องช่างโต้งนะครับ แปะอันนี้ไว้ละ คือแปะนี้คือไม่ได้กันเครื่องเรานะครับ กันเครื่องลูกค้านะ อ้าว ดูสิ ซ่อมแต่เครื่องลูกค้านะครับ เครื่องตัวเองเสียซะงั้น ไม่รู้ไปพับโดนอะไรนะครับ โอ้ดูจอเสียซะงั้น เหมือนจอจะพังนะครับ ดูแล้วน่าจะต้องเสียตังค์อีกแล้วนะครับ <laughs> จอพังเฉย อ่ะ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่นะครับ เครื่องช่างตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ Stanmall Speaker นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ โอเค เชื่อมต่ออยู่ เดี๋ยวหาเพลงที่แบบว่าไม่มีลิขสิทธิ์นะ เพราะว่าเดี๋ยว ช่องจะโดนลบนะครับ อันนี้ไม่น่าจะมี
The feds is watching, niggas plotting on getting.
มาแล้ว
Will I survive? Will I die? Come on, let's picture the possibility.
Giving me charges, lawyers making the grip. I told the judge I was raised wrong, and that's why I blaze shit.
จบครับ
Was hyper as a kid, cold as a teenager.
Marshall Stanmore นะครับ
On my mobile calling big shots, on the scene major, packing hundreds in my drawers.
นะครับสวยมากตัวนี้ สวยมาก
Fuck the law, bitches, I fuck with a passion.
สวยหนังสวยมากนะครับลูกค้าเก็บอย่างดีนะครับ ทำความสะอาดตรงนี้สักหน่อยนี่คือแบบใหม่เลยนะฮะช่างโน้ตไปเห็นแล้วแบบว้าวมาก สีก็สวย โอเค ปิด job นะครับสำหรับตัวนี้ Marshall Stanmall นะครับ ขอบคุณลูกค้าเลยนะครับ ที่ไว้วางใจให้ช่างโต้งได้รับใช้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ก็วิดีโอคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะส่งให้ลูกค้าดูนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเก็บมาแบ่งปันให้เพื่อนๆดูนะครับ วิธีการแกะวิธีการตรวจเช็คนะครับ เบื้องต้นนะครับ แล้วก็สรุปอาการอะไรอย่างนี้นะครับช่างโต้งก็จะมาอัพให้เพื่อนๆดูนะครับ ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับ ที่ ติดตามนะครับ ช่างโต้งก็จะมีพวกลำโพงบลูทูธนะครับลำโพง ดี ไอ วาย ก็ทำนะครับ แล้วก็ เราก็จะเป็นร้านซ่อม Apple ด้วยนะครับ ซ่อม iMac MacBook อะไรอย่างนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาหาที่ทำไม่ได้จริงๆนะครับ ก็ให้เกียรติช่างโต้งนะครับ ได้รับใช้นะครับ จะขอบคุณอย่างมากเลยนะครับ
I let them niggas know it's on for life. Don't let the West Side ride the night. Relax and take notes while I take tokes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls from
iFix Apple Thailand by ช่างโต้ง สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ช่างโต้งนะครับ รบกวน ฝากร้านของช่างโต้งด้วยนะครับ ร้านอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับผมชื่อร้านเซนโฟนและร้านไอสเตชันนะครับ รับซ่อม iPhone iMac MacBook นะครับโน้ตบุ๊กนะครับ โทรศัพท์มือถือนะครับ ร้านของช่างโต้งมีบริการซ่อมแบบออนไลน์ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่อยู่จังหวัดห่างไกลหรืออยู่ไกลกันนะครับ สามารถไลน์มาหาช่างโต้งแล้วก็ส่งเครื่องมาซ่อมได้นะครับ เราคิดราคากันเองนะครับ ราคาไม่แพงนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ